ก็คือเปิดจำหน่ายของงวดวันที่หนึ่งสิงหาคม
ค่ะ
นะฮะ ใครที่ยังไม่ได้ฝันก็ ก็ ก็รีบ
รีบนะ
รีบแล้วกัน อืม นะ เพราะว่าวันนี้แค่ผ่านเข้าไปแค่สี่ชั่วโมงนี่
<chuckles> หกโมงเช้าใช่ไหมคุณ
ตั้งแต่หกโมงเช้าถึงสิบโมงนี่จำหน่ายไปกว่า
ค่ะ
สามล้านหกแสนใบแล้วนะ
ดิฉันช้าไม่รู้ว่าสองชั่วโมงนี่ถือว่าช้าไปมากเลยหรือเปล่า ดิฉันยังพลาดเลขในดวงใจไปเลยเนี่ย
อืม นั่นสิฮะ
<chuckles>
<laughs> ตอนนี้เนี่ยมีประชาชนเข้าไปซื้อกันกว่า สี่แสน คนเลยทีเดียว
อ่า
นะฮะ แล้วก็จำหน่ายไป สามล้านหก แล้ว
ค่ะ
นะฮะ น่าจะหมดเร็วกว่างวดที่ผ่านมาหรือเปล่า ว่างวดที่ผ่านมานี่สองวัน
โอ้
ไม่ถึงสองวัน
งวดที่ผ่านมาเนี่ยห้าล้านหนึ่งแสนใบถูกไหมคุณเอกวินแต่ได้ข่าวว่างวดเนี้ยเขาเพิ่มเป็นเจ็ดล้านกว่า
ครับ เจ็ดล้านกว่าละ
เจ็ดล้านกว่าใบ
นะฮะ
เพิ่มมาอีกสองล้านกว่าใบ
ครับ
อันเนี้ยคุณยังครึ่งวันเอง
ครึ่งวันเอง
ปาไปสามล้านกว่าใบละ
แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าเขาก็จะค่อยทยอยเพิ่ม
เพิ่มเนาะอ่ะ
คือเขาก็ต้องดูฝั่งคนขายใบด้วยแหละว่าเขาได้รับผลกระทบมากน้อยยังไง
ใช่
ไม่ใช่แบบว่า
อ่า
เอ้ย งวดนี้ขายดีเพิ่มอีกสิบล้านใบเลย ไม่ใช่อย่างนั้น
ค่ะอ่า ก็ต้องดูให้มันสมดุลกันเนาะ
อ่าก็อาจจะเพิ่ม อ่า งวดหน้าอาจจะเพิ่มหนึ่งล้านหรือสองล้านอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ค่ะก็ให้ดู
อ่า ให้มันเพียงพอกับความต้องการซื้ออะไรประมาณนี้
อ่าแต่จริงๆดิฉันก็ก็เห็นแล้วก็คนที่เดินขายก็น่าเห็นใจเขานะที่เดินเร่ขายยังเป็นแผงอยู่เนี่ย
ครับ
ก็ถ้ามีโอกาสก็จะช่วยอุดหนุน แต่เป็นไปได้ก็คืออยากให้ราคาปรับให้เท่ากับดิจิทัลไงคะคุณ
อ่า อันนี้เนี่ยก็ขายหมดไวถ้าเกิดราคา
ค่ะ
ราคาปรับลงมาน่ะ
อันเนี้ยแต่ทีเนี้ยคุณเอกวินก็มองว่า เอ๊ะเนี่ยผ่านมาแค่ครึ่งวันเนี่ยปาเข้าไป สามสี่ ล้านใบแล้วอะ
ครับ
เอ๊ะจะเป็นตกถึงมือผู้ซื้อรายย่อยจริงๆเท่าไหร่นะ แล้วจะเป็นหวยทิพย์หรือเปล่า
เออ
หรือจะแบบพ่อค้า
<laughs> ก็คือมันมีแบบว่า งวดที่ผ่านมามี มีคนแบบตั้งข้อสังเกตนะว่า เอ๊ะ กว้านซื้อไปหรือเปล่า
อืม
นายทุนกว้านซื้อหรือเปล่าอะไรเงี้ย
นั่นน่ะสิ เพราะว่ากว้านซื้อไปถูกป่ะ เพราะบางคนก็แบบว่าเลขที่อย่างที่บอกว่าอย่างอย่างวันเนี้ยเลขในดวงใจของดิฉันสองชั่วโมงยังไปแล้วว่าปิวแล้วอะ
อืม <laughs> แต่ผมว่าคนเราเขาแบบมีการเตรียมตัวมากขึ้น เพราะว่า
อ๋อ
ผมไปถาม อ่า ผอ.กองสลากนะ
ค่ะ
ก็คือเขาบอกว่าไอ้ที่แบบมีการกว้านซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็ไม่พบความผิดปกตินะ ก็คือมีคนก็กดซื้อกันตามปกตินั่นแหละ
อ๋อ ก็คือลูกค้ารายย่อยอย่างเราเนี่ยแหละเขาไปซื้อสี่สาห้าใบ
ใช่ฮะ แต่ว่าที่แบบว่าไปมีไปโพสต์ขายเอาสลากดิจิทัลไปโพสต์ขายต่อนี่มันเป็นแค่รายย่อยที่ขายกันนั่นเอง
อ่า อ๋
แต่ว่าก็จับกุมดำเนินคดีเรียบร้อย
อ อ้าวผิดกฎหมายใช่ไหม
อันนี้ผิดแน่นอน แล้วก็เตือนไปเลยนะคุณผู้ฟังอย่าไปซื้อสลากดิจิทัลต่อใครเด็ดขาด
อืม ค่ะ อ่าค่ะ
เพราะว่าสิทธิ์เนี่ยมันเป็นของคนที่ซื้อคนแรก
ค่ะ
เพราะว่าเรายืนยันตัวตนผ่านแอปเป๋าตังอยู่แล้ว
อ่ะถ้าดิฉันซื้อปุ๊บ แล้วดิฉันไปขายต่อให้คุณเอกวิน คุณเอกวินไหม
ถ้าถูกรางวัลขึ้นมาล่ะคุณจะยอมให้เขาไหม
อ่ะถ้าถูกรางวัลคุณคุณเอกวินได้หรือดิฉันได้
คุณนภศรได้ไงครับ
อ้าวเห็นไหม
แต่ว่าคุณนภศรจะเป็นคนดีแบบว่า เอ๊ะ
มาให้คุณ
คืนคืนให้คน คนซื้อต่อไปดีไหม
อ้าว นั่นน่ะสิ จะมีคนที่เห็นตรงอย่างนี้ยังไงใช่ไหมคะเพราะว่า
นั่นดิฮะ เออ
เวลาแบบคือ ซื้อมาแปดสิบเนี่ยโอเคไม่รู้แหละว่าดิฉันเอาไปขายต่อให้คุณเอกวินเท่าไหร่ไอ้เก้าสิบบาทก็ได้เอากันอย่างน้อยก็ถูกกว่าเลขขายที่เห็นใบละร้อยถูกไหมอ่ะโอเคคุณเอกวินอยากได้เลขนี้ซื้อไปเก้าสิบบาทถูกขึ้นมาเนี่ยก็คือ
ครับ ครับ มันมีปัญหาตอนขึ้นเงินรางวัลนี่แหละ
นั่นแหละ
เออ
เงินมันก็จะเข้าบัญชีของถ้าสมมติรางวัลไม่ใหญ่เนี่ยมันจะเข้าบัญชีเลยใช่ไหมคุณเอกวินเพราะว่าถ้ารางวัลใหญ่ๆเราต้องไปกองสลากถูกไหม
เข้า ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งอ่ะต้องไปรับที่กองสลาก
ค่ะ อ่าเดี๋ยวดิฉันไปศึกษาเส้นทางก่อนนะ
<laughs> ถ้ารางวัลที่สองลงมารางวัลเล็กๆก็โอนเข้าบัญชีได้
อ่าฮะ โอนเข้าเลยใช่ไหมแต่ทีนี้ดิฉันจะโอนต่อให้คุณเอกวินหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งใช่ไหม
อืมนะ ไม่เอออีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่า
อืม
ก็นั่นแหละฮะ
ไม่ควรนะคะแต่ทีนี้เขาบอกว่าทางสำนักงานสลากเขาก็จะมีวิธีการช่วยเหลือผู้ที่เกิดเจอหวยทิพย์ลอตเตอรี่ทิพย์ใช่ไหมคะที่แบบว่าเอาไปโพสต์ขาย
<laughs> มันก็จะยุ่งยากไปอีกนั่นแหละ อืม ก็คือเขาเขาก็ป้องกัน
โพสต์ ค่ะ
อ่า อันนี้ช่วยเหลือคือก็ก็คือไม่ได้แบบว่าไปเยียวยาอะไรแบบนั้น เพราะว่า
อ่า
เออเขาก็เตือนอยู่เรื่อยๆ เตือนอยู่ทุกงวด
ค่ะ
อย่าไปซื้อต่อใคร
ค่ะ อ่า
แต่ว่าคือก็ก็คืองวดงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมเนี่ยเขาปรับรูปแบบนิดนึง
ค่ะ
เปลี่ยนการพิมพ์เอ่อเลขทับลงบนใบสลากเพิ่มขึ้นมาให้เป็นจุดสังเกต
อ่า อ่า
อ่าว่าเนี่ยคือสลากมันจะเป็นการป้องกันปลอมแปลงอีก๋แบบหนึ่ง
อ อ คือแต่อย่างว่าอย่างเมื่อเมื่อเช้าที่ดิฉันดูเนี่ยก็ยังเป็นแบบชุดที่กับเลขวันที่ถูกไหมนึกนึกให้คุณผู้ฟังนึกตาม
อ่า ถ้าถ้าใครมีสลากแบบใบนะลองหยิบขึ้นมาดูนะ
ใน อ่ะ
มันจะมีคำว่างวดที่กับชุดที่อ่ะนะอยู่ข้างล่างตัวเลขอ่ะ
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ
นะฮะก็คือเขาก็เพิ่มพิมพ์คำว่าชุดที่อ่ะไปทับตรงวันที่
งวดที่
งวดวันที่หนึ่งสิงหาคมเขาจะพิมพ์ชุดที่ลงไปทับอีก
อ่า อะไรอย่างนี้จะไม่ตาลายดูออกใช่ไหมว่าเป็นของงวดนี้
อ่ะดูออกดูออก
ดูออกใช่ไหมก็
ครับ
เดือนวันเดือนปีไม่เพี้ยนใช่ไหม
อืมนะเขาก็ยืนยันว่าวิธีนี้ก็เป็นวิธีการที่แบบป้องกันการปลอมแปลงสลากได้แก้ไขปัญหาสลากทิพย์ได้
อืม อ่า เออก็เห็นไหมคือกลโกงก็จะหาทุกวิถีทางทีนี้ทางทางภาครัฐหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ต้องหาทุกวิถีทางเหมือนกันในการแก้กลโกงนะเพื่อเพื่อใครล่ะก็เพื่อประชาชนไงใช่ไหม
เออ ครับ เพื่อประชาชนเดี๋ยวไม่แน่อาจจะมีแบบคนหาวิธีปลอมแปลงได้อีกแหละอ่ะเดี๋ยวก็ต้องแบบว่า
อ่าเอ๊ะ แต่วันงวดนี้ยังไม่มีรายงานเนาะว่ามีคนถูกรางวัลที่หนึ่งกับสลากดิจิตอลเท่าไหร่
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องมีเดี๋ยวต้องมี
ยังเนาะ เดี๋ยวก็มีเนาะเพราะว่าจริงๆอย่างงวดที่แล้วเขาก็จะออกมาเนาะมีตั้งกี่กี่ล้านได้ตั้ง
เออนะฮะ หลายหลายคนอยู่เหมือนกัน
หลายหลายคนอยู่เหมือนกันนะรางวัลที่หนึ่ง
เพราะว่างวดเนี้ยเพิ่มเอ่ออ๋อเพิ่งเพิ่มเจ็ดล้านอืมอืมโอเค
เพิ่งเพิ่มใช่ค่ะ
นะ
ค่ะ
อืมก็เนี่ยแหละหอมปากหอมคอแล้วกัน <laughs> นะครับคุณผู้ฟังเพราะว่าเดี๋ยวพูดมากไปเดี๋ยวก็ไปตอกย้ำคนที่แบบว่าผิดหวังงวดที่ผ่านมาอีก
<laughs> ตอนนี้ยังมีเวลาเนาะ อ่าเอ่อก็นั่งข้างๆคุณก็คนหนึ่งแล้วค่ะดิฉันเนี่ย
เอาเป็นว่าใครที่แบบว่าชื่นชอบการซื้อสลากดิจิทัลก็เข้าไปแอปเป่าตังค์ได้แล้วกันเนาะ
อืมค่ะ